คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นด้วยเป็นสื่อกลางในฐานะการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลาน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ และโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ Fc ฮานอย Fc พอพารวยทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับ แนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ รวมไปถึงเราสตาร์ลาว วี ไอ พี เฉพาะกิจนะครับลาวจำปาสักอะไรพวกนี้ครับทุกรอบหวยก็ว่ากันไปนะครับ หรือว่าจะเป็นคอหวยหุ้นเนาะหุ้นเช้าบ่ายเนาะฮั่งเส็งนิเคอินะครับ จีนนะครับ ตกดึกมาก็จะมีสามรัฐนะครับ รัสเซียอังกฤษเยอรมันเนาะรวมไปถึงดาวโจนส์นะครับ พบกันวันนี้ในรอบของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันอังคารที่ สิบหก เนาะ วันหวยใหญ่นะครับ ปกติเราจะหลบทางให้หวยใหญ่ แต่เราไม่สนหวยใหญ่ แนวทางของเราก็คือแนวทางของเราเนาะ แนวทางหวยใหญ่คือแนวทางหวยใหญ่ เราเดินเส้นเดียวกันได้นะครับ ก่อนจะพบแนวทางของวันที่ สิบหก นะครับ เรามาสรุปแนวทางของวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาเนาะ เบิ้ลมาไหมหามเป็นยังไงนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ บนมาหามนะครับ หามมาเลยจ้า เจ็ดสามเจ็ด นะครับ ล่างมา หกหนึ่ง นะครับแหม หกหนึ่ง ไม่ได้วางก็ชวดไปนะครับ สามเจ็ดเจ็ดสาม นะครับ มาตัวกลับนะครับ ก็มาตัวชุดเด่นเนาะ สามเจ็ด นะครับ จริงๆแล้วแอดวาง สามเจ็ด ตรงนี้นะ แต่พอลบเลขหนึ่งออกไม่ได้เขียน ตอนแรกวาง หนึ่งสาม ไว้จะเปลี่ยนเป็น สามเจ็ด เลยลืมเขียนเลขสาม เลขเจ็ดเข้ามาอีก ก็แต่มันจะมีชุดนี้กันให้อยู่ บางคนเขาก็จับชุดนี้ก็ปังไป เอาก็ว่ากันไป ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษนะครับ บนมา เก้าห้าหก นะครับ ห้าหก เราไม่ได้วางเนาะ สายนี้ก็หลุดไป ส่วนล่างมา เก้าแปด เก้าแปดแปดเก้า นะครับ มาตัวกลับ ถัดมาเป็นรอบฮานอยรัฐบาล หรือเรียกกันว่าฮานอยปกตินะครับ หามาอีกแล้วนะ สายเบิ้ล หกสองหก ครับ ล่างก็ เจ็ดสอง นะครับ สองหก กับ เจ็ดสอง อยู่คู่กันเลยนะ ใครจับไปตัวเดียวก็เสียใจเลยอะนะครับ ตรงตัวตัวกลับเนาะ นะครับถัดมาเป็นฮานอย วี ไอ พี นะครับนี่ก็ปังไป ปิดท้ายด้วยฮานอย วี ไอ พี นะครับ ล่างมาหนึ่งแปดเจ็ดนะครับบนมาแปดห้านะครับโอ้โห แปดห้านะครับมาตัวตรงๆนะครับแปดเจ็ดก็มาตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลขเลยนะครับ แหมอยู่คู่กันเลยเนาะสายแปดเรา ก็ยังเฮงยังปังอยู่ปิดท้ายรอบสองทุ่มครับเพื่อนบ้านฝั่งโขงลาวพัฒนาครับ โอ้บนมาสองห้าสองเนาะมาหามเหมือนกันโอ้ห้าสองไม่ได้วางนะครับ ส่วนหนึ่งสองก็ มาตัวกลับเนาะหนึ่งสองสองหนึ่งลาวพัฒนานะครับ ก็ปังๆกันไปหลายคนก็เฮกันไปกรี๊ดกันไปสำหรับฮานอยเรานะครับทั้งลาวด้วยนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วย เช่นน้องจอยก็แหมลาวนี่มาทุกรอบทุกวันเลยเนาะน้องจอยเฮงปังจริงๆในกับลาวเนี่ย มาพบแนวทางของวันที่สิบหกกันนะครับ สีน้อยเหมือนเดิมนะครับ หวยไทยนะครับหวยไทยก็อยู่ในนี้ก็มีนะครับหยิบได้จับได้ชื่นชอบก็หยิบไปใช้งานได้เลยนะครับใช้ได้ทุกหวยในรอบวันนะฮะ ส่วนหวยไทยชุดแยกต่างหากที่จะวางให้ในกลุ่ม วี ไอ พี เรานะครับถ้าเป็นสมาชิกในกลุ่มเราแล้วจะเห็นชุด วี ไอ พี หรือไม่ก็ชุดนอกตารางชุดนี้นะครับจะเห็นเฉพาะ กลุ่ม วี ไอ พี นะครับในใน คนที่ติดตามทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook จะไม่เห็นกลุ่มนี้เนาะจะไม่เห็นเลขชุดนี้นะครับต้องขออภัยด้วย ถ้าอยากเห็นกลุ่มนี้ก็ต้องมาเข้าเป็นสมาชิกกับเราครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรี เข้าได้ตลอดชีพนะครับ ก็ จดไว้แคปไว้ครับ Fc จะได้นำไปใช้งานได้อย่างท่วงทีเนาะเบิ้ลก็มีวางไว้ เลขชุดเลข ชุดวินก็วางไว้ให้เนาะเป็นเลขสูตรนะครับ เด่นเบื้องต้นก็ให้ไปอย่างนี้ครับน่าจะปังอยู่นะครับอย่างเมื่อวานก็เด่นวันให้ไว้สี่ตัวก็เข้านะครับเข้าสามตัวเลยเจ็ดหนึ่งแปดเนาะมา รัวๆจ้า อ่ะวันนี้ สายศูนย์สายหนึ่งสายสองใครชื่นชอบสายสี่ก็อย่าลืมจัดกันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวพบกันช่วง ออกผลสลากนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ Fc ก็ ขอบคุณทุกยอดวิวยอดไลค์เนาะทุกยอดแชร์ก็ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงิน ร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้ออ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ